ครั้งนะครับสำหรับเกม FGO เนาะคือผมเพิ่งรู้หนึ่งอย่างนะครับ ว่าวันนี้กลับมาแล้วก็เสียงเกมน่าจะดังเกินไปนะครับพร้อมการเบานะ เสียงนี่คือกำลังตื่นเลยนะครับ ตอนจังหวะนี้เนาะตอนนี้นะครับผมเล่นอีเวนต์ไปได้นิดนึงแล้วเนาะก็คือเล่นหนักอยู่พอสมควรโอเคครับ เรามาอยู่ในขั้นตอนเปิดกาชากันเลยดีกว่าเนาะ มาไม่รีรอละเปิดแม่มเลยแล้วก็30เนี่ยแหละ
กลับมาอยู่อะไรก็ที่ใช่เวนเจอร์แล้วกันหมา ตอนนี้มีแต่ทีแล้วเนี่ย เด็กช่างเข้ามา อีซีเล่นมาอะไรเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุกเดี๋ยวกระตุกกระตุก กระตุกเด็กไอ้ยาเฉยใส่ใครเนี่ย อ้าวตะเกียบเลยอ้าวตะเกียบตัว ร้องไห้เลย โอ้ยซีอีกแล้วโอ้ยเจ็บช้ำ ซีอีกแล้ววันนี้ซีมาคนเดียวแล้วนะ โอ้ซีเวนจบ
ละ โอ้จบละซีอีเวนต์เศร้าเศร้า ว้าว หนึ่งตัวหนึ่งตัวซีอีเวนต์ <gasps> มา ไม่มีโหลดเลยเลย กามาอยู่ไหน
ใช่อีกแล้วเหรอ โอซีเวน เบอร์เกอร์ใครเนี่ยโอ้ไม่ติดไหม อาเชอร์โอ้ยไม่เคยได้แต่อะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้รู้สึก2 โลไม่ได้อะไรเลยรู้สึกเศร้าจังเลย ส่งพลังให้หน่อยพี่นิก ส่งพลังให้กับผม ซีเวนสองใบแล้วนะเศร้ามากเลย โอซีเวนสองใบแล้วกามาอยู่ไหนกามา ไอ้สินโอเจอร์สีทองให้กูเลย ไม่คิดไงว่าถ้าหลุดเป็นโจรดำเงี้ย ไม่ว่าโอเจอร์ยังไง แต่อาการคนนอนเด็กเนี่ย โอ้ซีอีกแล้ว โอ้เพลงบอกเนี่ยซัมเมอร์กามาซัมมอนเนี่ยรักเก้าเก้า
เก้า โอ้สี่เป็นสามแล้วพอ skip skip เฮียสี่หมดเลยเศร้าอ่ะเอาเดี๋ยวมาอัดกันต่อมาอัดกันต่อ โอเคโอเคงั้นก็เปิดกันเลย เปียะ มีเพลงอะไรปลอบใจกูไหมเนี่ย VB Channel ไม่ใช่
เพลงใช่ไหม มันไม่มีอะไรเจอสีทองให้กูเลยเหรอวง แล้วคือถ้ามาแบบถ้ากด skill แล้วเป็น3วงอะรู้สึกว่าดีใจแล้วเลยสี่ดาวแทนอะ จะร้องไห้แล้วยี่สิบไป น้ำตาเริ่มไหลแล้วนี่นะ ไอ้เหี้ยอาเชอร์ อะไรได้แล้วเหรอ แล้วประเด็นคือ มันไม่ได้ใครเลยไงประเด็นไง90 เมตร
นะครับไม่ได้ใครเลยนะครับ สามวงครับสามวง ไม่ค่อยดีใจแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลเซอร์ไอ้เหี้ยใครเนี่ย <laughs> ลุนเลด ไอ้คนจีนนี่เฮ้ ฮ่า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  มาจากไหนเนี่ย เอาล่ะเราไม่หมดความพยายาม ไปเลย อีเค
โอ้โหตีอีกแล้วแต่จริงๆกามานี่สวยเหมือนกันนะเนี่ยสลับเฟก อาเชอีกแล้ว กระตุกกระตุกกระตุก เครื่องกระตุก 120 เมตรนะครับเกลือหมดเลยเศร้าเหลือเกินตอนนี้ โอ้โหตีสองไวเกลือเลย โอ้ตีอยู่เลย
นิกรู้สึกว่าตู้กามาเนี่ยแบบดูดเค็มเหลือเกินเอ๊ะหรือว่าเกมเขาลืมใส่กามามาให้วะ <laughs> เกมมันลืมใส่กามามาให้กูเปล่าวะ ก็ใช่ไงอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ คือ120 เมตรนี่คือแบบ คือหน้าตู้ไม่ได้ทุกตัวตอนเนี้ย ตู้นี้เขาลืมลงสีดาวให้กูเปล่าวะ
โอ้โอ้โอ้เกมกระตุกเครื่องกระตุก ไม่มีวงลุงแบบไม่มีวงลุงไม่มีวงทองไม่มีอะไรให้เรามาเสียวเล่นเลยนอกจากเมื่อกี้มันหลุดเลทอะ โอเคไม่ได้แล้ว ไม่ทำเสร็จแล้วรู้สึกหล่อแล้วเธอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตู้ไม่ได้อะไรนะตอนนี้โอ้รู้สึก อะไรกันนะ โอ้โหคาสเตอร์ ไปจะเสียทุกอย่างวันนี้ เสียทุกอย่างแล้วแบบเฮ้ยน่าตัวทุกคนเลยอะ เฮ้ยน่าตัวเลย โอ้โหเสียเดียว
ตอนนี้มันมีสูตรอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่มีโหลดไม่มี loading อะไรเลยตอนนี้รู้สึก โอซีอีเวนต์อีกแล้วเหรอ ประเด็นคือ CE 5ดาวก็ยังไม่ได้อะอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ๊ะหรือเขาลืมใส่5ดาวให้กูหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว ไรเดอร์เปียมาทำไมเนี่ย โอเคได้หน้าโตคนนึงละ โอ้พอ skip ก่อน skip ก่อน อย่าคูไหมล่ะโอ้
してもな。
หน้าตู้สักคนนึงกว่าจะออกมาบอ
どいつもこいつも浮かれやがって。俺くらい、あ、俺の格好？そりゃ必要だろうが。
คือ CE Event กูได้มาจนกูปลดได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือกูจริงจังมากเลยตอนเนี้ย
ทุกคนใครมีสูตรอะไรบ้างช่วยบอกผมทีผมอยากได้กามากๆเลย เดี๋ยวคุยกับอีตู้ท้องนั่นสิ ใครมีสูตรเปิดเฟซบ้างครับ request ผมมาเลย
โอ้โห อันนี้แบบ3ดาวอย่างเยอะเลยมา ดูที่เนี่ยสูตร3ดาวจะเป็นยังไงเกือบสับจิกุกะ นี่คือ กามาโอ้ไม่เอาซีอีเวนต์สิซีอีเวนต์กูปลดได้นะตอนนี้ เปิดเพลงคนนั้นปลอบใจนะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
คดีคนร้ายฆาตกรรมเอาเกลือปกปากแล้วเนี่ย แต่สูตรการตายมีเกลือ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 อยู่ในปากจำนวนมากนะ เอาไปกินแล้วนะ ซีหนึ่งเลยนะฮะ โอ้โห
ตอนนี้ทุกสูตรคือไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยตอนนี้แต่เชื่อมั่นในตัวเองสินะ อีซึเรเตรุ
โอ้โหหนึ่งเส้น
อีเวนต์นี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห โคตรเจ็บจี๊ด โอ้เหลือแค่3รอบ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดจี๊ดเลยตอนนี้ คลิป3วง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  เฮ้ยเอามาเจอนิก กามา yes yes วู้ กามะ เอสโอมาหนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้โอเค yes yes
私を甘く見たことを後悔させてやりますよ。
อะไรวะอ่านไม่ออก อ่านเราเดินเป็นผู้พูดเลย
今の私の
โอ้จะถอดใจแล้ว โอ้กามา โอ้เหลือ60 เมตรไปอมเล่น โอเค
やあ。
โอเคอัพกามาอย่างเดียวโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมมาครับไปละ